แฟนผีลุ้น Amorim ยังแทงกัก Onana จะได้เฝ้าเสานัดสองดวลลียง หรือไม่หลังหลุดทีมดราม่ารัวรัวอนาคตใน สิบเอ็ด ตัวจริงของอ็องเดร โอนาน่ายังอยู่ในเครื่องหมายคำถาม หลังรูเบน Amorim กุนซือป้ายแดงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาพูดแบบไม่ฟันธงว่า จะส่งเจ้าตัวกลับมาเฝ้าเสาในเกมยูโรปาลีก รอบ แปด ทีมสุดท้ายนัด สอง ที่ทีมจะเปิดบ้านรับมือโอลิมปิกลียง คืนวันพฤหัสบดีนี้ หรือไม่ Onana หลุดจากทีมตัวจริงในเกมล่าสุดที่ปีศาจแดงโดนนิวคาสเซิลถล่มเละ หนึ่งถึงสี่ ทำเอาแฟนบอลเริ่มตั้งคำถามว่า ถึงเวลาสลับมือเกาแล้วหรือยัง ยิ่งช่วงหลังเจ้าตัวฟอร์มแกว่ง แถมมีข่าวว่าบรรยากาศในทีมก็เริ่มไม่ค่อยดี ดราม่ามาเต็มทั้งในและนอกสนาม Amorim พูดถึงเรื่องนี้แบบไม่ให้ความหวังมากนักว่า เรายังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องผู้รักษาประตู ต้องรอดูหลังการซ้อมสุดท้ายก่อน งานนี้ก็ทำเอาแฟนผีลุ้นกันตัวโกงว่าเกมสำคัญแบบนี้ ใครจะได้ยืนเฝ้าเสาเกมแรก ยูไนเต็ดบุกไปเสมอ ลียง หนึ่งถึงหนึ่ง ที่ฝรั่งเศส นัดนี้ต้องชนะสถานเดียวเพื่อผ่านเข้ารอบรอง ฟ้าแฟนบอลก็คาดหวังว่า Amorim จะจัดทีมแบบเน้นสุดๆ โดยเฉพาะในตำแหน่งผู้รักษาประตูที่อาจเป็นจุดเปลี่ยนของเกมได้เลย